สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand นะครับผมอิดิที่นะครับ คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการแทงเข่าจากท่ายืนนะครับ เป็นเทคนิคที่เราใช้บ่อยนะครับในการยืนสู้นะครับ ตั้งการ์ดยืนสู้ทั่วไปนะครับ แล้วเราก็แทงขึ้นมาได้เลยนะครับ เทคนิคนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ เริ่มจากการตั้งการ์ดนะครับ เราตั้งการ์ดมวยไว้ ยืนนะครับ เตรียมพร้อมสู้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราแทงเข่าขึ้นมาในลักษณะแนวนี้นะครับ เราจะไม่แทงในแนวตรงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าการที่เราแทงแนวตรงอย่างนี้นะครับ มันทำให้คู่ต่อสู้มองเห็นง่าย อ่านง่าย สามารถรับอาวุธได้ง่าย ป้องกันได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราจะออกในอาวุธในลักษณะแนวนี้นะครับ คล้ายๆกับการเตะนะครับ ดูช้าๆนะครับ เราจะไม่แทงตรงไปอย่างนี้นะครับ เราจะแทงไปทิศทางด้านข้างนะครับ ซึ่งเป้าหมายที่มันจะเข้าเนี่ยก็คือบริเวณชายโครงสีข้างนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ ในการแทงเข่านะครับ รายละเอียดอย่างแรกเลย เท้าข้างหน้านะครับ เท้าที่เป็นเท้าหลักนะครับ ให้เราเขย่งด้วยนะครับ เราจะไม่ได้แทงแบบเท้าแบนอย่างนี้นะครับ ให้เราเขย่งเท้าขึ้นมาเสริมช่วยส่งพลังแล้วก็เพิ่มระยะด้วยนะครับ ฝึกซ้อมช้าๆก่อนนะครับ อย่างที่สองนะครับ เวลาเราแทงเราจะต้องยืน base balance ให้มั่นคงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแทงไปแล้วเราถลำไปข้างหน้านะครับ เราต้องสามารถที่จะแทงแล้วกลับมาตั้งการ์ดเหมือนเดิมได้ด้วยนะครับ คือจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ปุ้ง อันนี้ผิดนะครับ อย่างที่ถูกต้องคือเราแทงไป ปึ้ง แล้วเรารักษา balance นะครับ กลับเข้ามาในการ์ดนะครับ ปึ้ง ปึ้ง กลับเข้ามาอยู่ในท่าตั้งการ์ดนะครับ ปึ้ง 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 จุดที่สาม เวลาเราแทงนะครับ เราจะทำการส่งสะโพกไปด้วยนะครับ เราจะไม่ได้ว่าแทงขึ้น อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่ส่งสะโพกมันจะเป็นแบบนี้ คือความแรงน้ำหนักระยะอะไรมันจะไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าเราส่งสะโพกเสริมด้วยนะครับ เราก็คือ ปึ้ง เห็นไหมครับ เราเราทำการขยับสะโพกไปด้วย ส่งสะโพกนะครับ คือเราทำการขยับสะโพกไปด้วยนะครับ ใช้พลังของสะโพกไปด้วย ปึ้ง เป็นกำลังจากแกนกลางลำตัวนะครับ เพิ่มพลังให้ลูกเข่าเนี้ยมีความรุนแรงมากขึ้นมาก ผมจะเข่านี้ให้ดูนะครับ อันแรกคือไม่ส่งสะโพกนะ เบามากเลยคราวนี้ดูผมส่งสะโพกนะครับ มันแรงกว่ากันเยอะนะครับจุดถัดมาที่ต้องรู้นะครับก็คือเวลาเราแทงนะครับเท้าเราจะไม่ได้เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับตรงนี้ให้เรา เหยียดออกมานะครับลักษณะนี้นะครับดูด้านข้างนะครับ เราจะแทงแบบลักษณะนี้นะครับ เราจะไม่อย่างนี้นะครับปุ้ง อันนี้ผิดนะครับที่ถูกต้องคือทำเท้าให้มันลู่ไปนะครับ เหยียดปลายเท้าออกไป ในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนของแขนนะครับผมจะแนะนำสามลักษณะแล้วกันนะครับลักษณะแรกนะครับแบบที่ผมทำตัวอย่างนะครับก็คือการเราจะบิด แขนนะครับมาอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะ ส่งแรงนะครับให้มันมากขึ้นนะครับเป็นการลักษณะของการส่งแรงเหมือนกับการเตะมวยไทยนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือบิดแต่อะไรเงี้ยเราจะบิดโดยที่เอา ตรงส่วนศอกเนี่ยมาบังให้ตาเราโผล่มองเห็นนะครับอันนี้จะป้องกันการที่หัวต่อสู้ต่อยสวนมาได้นะครับ บิดส่งแรงเหมือนกันแต่ว่าลักษณะอย่างนี้นะครับ บังบล็อกไว้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ต่อยโดนก็จะโดนจุดที่ไม่สำคัญนะครับไม่โดนบริเวณของกรามนะครับไม่โดนบริเวณหน้า ติดนะครับโดนบริเวณหน้าผากส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ค่อนข้างแข็งของศีรษะนะครับ ประมาณนี้นะครับอย่างที่สามนะครับก็คือการ อันนี้เขาเรียกว่าเกี่ยวคอนะครับเกี่ยวคอแทงเข่านะครับเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับอันนี้ผมไม่มีคู่ซ้อมมาก็ทำกับลมนะครับ มือนี้จะเกี่ยวหัวสมมติวันนี้เป็นหัวคู่ต่อสู้เกี่ยวไว้นะครับตรงในส่วนนี้เวลาเราเกี่ยวแล้วแขนมันก็จะค่อนข้างตึง แล้วตรงนี้มันจะบล็อกถ้าคู่ต่อสู้ต่อยสวนมามันก็จะติดการ์ดเป็นลักษณะเหมือนการ์ดอย่างนี้ที่ผมสอนนะครับป้องกันแบบนี้ประเภทเดียวกัน แทง ปุ้งบล็อกเห็นไหมครับมันจะปิดได้นะครับตรงนี้ เอามือไปเกี่ยวคอเขาเข้ามาแทงนะครับแทงไป ปึ้ง ปึ้ง ดูนะครับปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง แถมไปคอมโบหนึ่งแล้วกันนะครับเราอาจจะนำด้วยลูกแยบก่อนก็ได้นะครับตั้งการ์ดแยบปึ้งแล้วก็แทงปุ้งไปเลยนะครับตั้งการ์ด แยบปุ้งครับแล้วก็เข่าไป เข้าไปเลยนะครับแยบ แทง แยบแทง ก็ประมาณนี้นะครับเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะครับต้องอาศัยการฝึกซ้อมฝึกฝนให้ชำนาญก่อนเอาไปใช้จริงนะครับท่านี้ถ้าแทงอย่างถูกต้องนะครับจะ เป็นการออกอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยโดนเข้าไปทีนึงเนี่ยสามารถร่วงได้เลยนะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ